วิดีโอพูดได้
วิดีโอ
แล้วอวยวิดีโอพูดได้
ของขวัญ
เขาอัดวิดีโอ เขาอัดวิดีโอ
แม่ให้ศีลให้พรลูกหลานหน่อย
เราต้องอวยพรแม่วะเนี่ย
แม่อวยพรลูกหลานเนื่องในวันเกิดแม่
ให้น้าอวยให้น้าอวยอวยพรก่อนนะ
อ่าแล้วเว้ย
อ่ะน้าอวยอวยพรก่อน
เพชรมาไหนวันนี้
เอาอวยพรน้าอวย
ให้คุณไพศาล แข็งแรง
ก็อ่านไปเลย
อันเรียกเพชร
เออ
ให้เพื่อนรัก
เพชร
เพื่อนรัก
อยู่สัก120 ปี
ไป
ให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
แล้วคนอวยจะอยู่กี่ปีร้อยเท่าไหร่130
150
150
เดี๋ยวไปเถอะ
เอาแม่ละครับ
ให้อยู่คนเดียวอีกอ่ะ
150จะอยู่ได้ไง
120ป่ะ
อาอ๋อย
120
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง อยู่แบบแข็งแรง
อยู่ก็หอยอยู่กับลูกกับหลานเยอะ
สวยสวย อย่างนี้ตลอดไป
อ่านอ้าว
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง อยู่อย่างมีความสุขทุกวันทุกวันอยู่กับลูกกับหลานนานๆสาธุ เลี้ยงหลานรอเลี้ยงหลานต้นกล้าเลี้ยง
ว้า
โอ้
ป้าไม่รอแล้ว
ๆมันยาก มันยากยังสาว เอาไม่
ไม่เอา
ต้องมา
มา มา
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน พร้อมสิ่งของที่เป็นบริวาร สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิสังฆทานานิ สัปริวารานิ ปาฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตัง ทีฆายะ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทินสาธุอายมถวายได้ ภัตตานิ สังฆทานานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆสา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน พระ โพธิ ระโสยถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเทโว แล้วก็จะพยันอันตรายทั้งหมดทั้งปวงให้มีโชคมีลาภหมดหนี้สินมีเงินมีทองคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปด้วยความชอบธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด มาตังนยีมานิธรรมเท ทัตานิ สังฆานิ พระสิ่งของที่เป็นบริวาร ถวายเป็นสังฆทาน ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์เพื่อความ มาตังนยีมานิธรรมเท ทัตานิ สังฆานิ พระสิ่งของที่เป็นบริวาร ถวายเป็นสังฆทาน ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์เพื่อความ เริญแก่ข้าพเจ้า แก่ครอบครัวของข้า หากท่านตกทุกข์
พูด พูดได้เลย
ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีความสุข เทวดาทั้งหลาย และขออุทิศส่วนบุญกุศล ให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับ
แต่ไม่ต้องตรงนะ
ไม่เข้าตกลงเข้าไม่เข้าตายแล้ว ตกลงเข้าไม่เข้า
ไปนะโอ้ย
ไปที่ต่อไป
สวัสดีครับครับ
คุณยายจะบริจาคแสง ทีนี้ครั้งที่แล้ว ที่แล้วจำได้ว่าบริจาคแล้วเขียน 7 ปี อ๋อ7 ปี เสร็จแล้วก็คือจะ เขียนเป็นคุณแม่นะ ค่ะ
ไม่สบาย
เอ๊ะแต่มันจะเมา
มาประทัด นอนทั้งวันเลย